สวัสดีจ้า ป้าเภากำลังตัดหัวมันนะคะ แล้วก็ลอกขอบที่แข็งๆออกค่ะ อันนี้เป็นถั่วแขกนะคะ จะคล้ายๆถั่วลันเตาค่ะ แต่จะอ้วนกว่านะคะหอมกลิ่นกระเทียมเจียวมากๆเลยนะคะใส่หมูลงไปผัดให้สุกเลยค่ะ เป็นเมนูผัดผักง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ป้าเภาใส่เห็ดด้วยนะคะเติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ใส่ผงนัว ซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะป้าเภาใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปหน่อยนะคะ มันจะได้มีรสเผ็ดนิดหน่อยค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะเห็นไหมคะ ผัดผักก็สุกแล้วนะคะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เวลาหิวๆนี่ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วล่ะค่ะมาค่ะ มากินข้าวกับป้าเภากันนะคะ